สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA 5v5 นะครับ ก็สำหรับสายไต่แรงนะครับ บางคนก็ ป่าถนัดไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมหยิบมาเป็นตัวของ wukong นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ jungle เรียกได้ว่า cri แรงนะครับ แต่ทีนี้ <laughs> มันต้องอาศัยจังหวะนิดนึงแล้วก็ ผมแนะนำว่าช่วงแรกแบบเราเน้นเก็บเลเวลก่อนนะครับ หาเงินสักหน่อยให้มันได้สักเลเวล8มีไอเทมครี2ชิ้นอะไรแบบนี้นี่ค่อยเข้านี่ หวังผลกว่านะครับ อ่ะทีนี้ต้นเกมเนาะอาจจะบางคนอาจจะออกเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นหนึ่งแล้วก็ออกเป็นรองเท้าเลยนะครับ เราจะต้องเน้นวิ่งนะครับเพื่อนๆนะนี่นะเพราะว่าช่วงต้นเกมเราจะได้ creep 3ตัวตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะเน้นเป็นออกเป็น buff แดงนะครับ แล้วแต่จริงๆ buff ไหนก็ได้นะครับ นี่ครับพวก creep พวกอะไรแบบนี้เราเอาเลยก็ได้นะครับ ต้นเกมนะครับ มัน ช่วยได้เยอะนะครับ นี่ช่วยกันเห็นปะก็ ทั้งทีมเราจะได้หมดนะครับผมออกเป็นรองเท้าเลยนะครับ เน้นวิ่งก่อนเลยนะครับ พันนิดนี่เอาดีๆนะเพื่อนนะตั้งใจเย็นๆนะครับค่อยๆเอาออกเป็นรองเท้าวิ่งก่อนก็ได้เพื่อน ulti อะไรใช้ไปเถอะครับ ไม่ต้องไปห่วงนะครับ โอเคปะ ก็ อาจจะเข้าออกเป็นจังหวะไม่ต้องรีบร้อนนะเดี๋ยวเรารอเอา ดูก่อนนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับไอ้ buff ตัวนี้ โอเคได้ปะเราก็ถอยนะครับ ไม่ต้องไปบวกมากนะครับ เราเน้นหาเงินนะครับ ต้นเกมจำเป็นสุดๆนะครับ ได้ปั๊บก็ถอยนะครับ แค่นี้แหละ จริงๆเรารอโซนมังกรก็ได้นะ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะได้นะ แต่ว่าเราก็ พอดีเห็นว่า creep กลางเข้านะครับ พยายามยังไงก็ได้อย่าให้เสีย wave creep นะครับซึ่งมันจำเป็นสุดๆนะครับ wave creep นะครับ เนี่ยแล้วตอนนี้ buff แดงมาพอดีปั๊บเห็นปะเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเอา บางทีถ้าทีมเอาได้ก็โอเค แต่ถ้าทีมเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ สมมติว่าฝั่งเขาเอามังกรแล้วก็เอา dark แทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้แล้วก็ออกเป็นไอเทม key นะครับทีนี้ แต่ว่าตอนนี้คือ buff creep จะเข้าเลนกลางนะครับ creep จะเข้าเลนกลาง อุ้ยไม่เป็นไร นี่เนาะ แต่ว่าก็ mage แต่ว่า mage เขาจะไปค่อยๆไปโซนแถวมังกรเพื่อไม่ให้ฝั่งนู้นได้นะครับ ทีนี้เราเห็นปะเขาก็จะมีการดึงออกช่วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ ตอนนี้ buff ฟ้ามาแต่ว่าน่าจะเอาได้นะเพื่อนนะ พอดี carry อยู่นะครับ แล้วก็ mage โซนกลางเนาะ ใช้จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอย อย่างที่ผมบอกว่าผมเข้าเป็นจังหวะนะครับเข้าเป็นจังหวะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตายเอาไปบ้านตอนนี้คือทีมเราได้มังกรมาด้วยแบบนี้คือคุ้มนะ จริงๆป่าแทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะครับถ้าแบบตี creep ตีอะไรแบบนี้แป๊บเดียวเลือดมันก็เด้งนะครับ แต่ว่าถ้าผมเล่นลิงต้นเกมส่วนมากผมจะไม่ค่อยบวกนะครับผมจะเน้นหาเงินก่อนนะครับ แต่มาตอนนี้ก็คือ creep กลางเข้าแล้วทีนี้ก็คือตอนนี้ mage ไปช่วยเลนล่างนะเลน off แล้ว kill ได้ด้วยแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลิงป่าเป็นตัวที่เปลือง mana สุดๆนะครับเปลือง mana มากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ buff ฟ้ามา buff แดงมาพอดีแล้วก็มาเอา buff แดงต่อนะครับ ก็รอเอาในเรื่องในส่วนของไงนะอีกทีก็ได้นึงนะไอ้ dark นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเอาหรือเปล่านะเดี๋ยวเรารอจังหวะก่อน เฮ้ยมาคอสเอานี่หว่าเดี๋ยว เรารอจังหวะนะเพื่อน นี่เพื่อนสวยงามมากตอนนี้ พันนิดมาพอดีนะครับเอาเลยแล้วกันนะครับ ถึงจะติดในเรื่องของ debuff ตีเบาลงครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยการจังหวะดีๆยังไงมันก็ได้นะตอนนี้จังหวะนี้คือ offlane ขึ้นบนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมา take ล่าง นี่ไม่ต้องเข้าสุดนะครับเข้าให้เป็นจังหวะ เพราะว่า skill มันไม่มีไง skill หมดโอเคทีนี้ buff ฟ้าจะเกิดเนาะเราก็ต้องวิ่งไปเอา buff ฟ้าต่อนะครับ ข้อดีคือผมมีรองเท้าวิ่งเร็วไงมันจะแบบเดินทางเร็วมากนะครับ ไปเพื่อนลุยต่อ แต่ว่าวิธีนี้ลิงจะรวยเร็วสุดๆนะครับรวยเร็วมาก ถึงจะไม่ได้ไปช่วยก็ มากก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขามีอาญาคอยคุมอยู่นะครับ เมจจะจนก็จริงแต่เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาแลกด้วยการหาป้อมหาอะไรให้ทีมไม่ได้นะครับ อุ้ยลิงลิงลิง อุ้ยกระต่ายกระต่ายผมพูดผิดนะครับ นี่โอเคเลยจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอเข้าเลยนะครับ ไม่ได้วะ ไม่ได้โอเคทีมมาจังหวะนี้ทีมเอาให้ อุ้ยไม่ได้ตาย โอเคเพื่อนสังเวยเพื่อนไปหนึ่งคนแต่ว่าได้ป้อมแรกมานะครับ ก็ดีที่เราไม่ตายจริงๆทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตายนะครับ จังหวะนี้เลือดผมไม่มีว่ะ จังหวะนี้เลือดไม่มีไม่รู้จะกันได้แค่ไหนเรามาตีคลิปรอก่อน โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ด้วย เอาไงดีเอาไงโอเคทีมมาแล้วนี่เราเดินล่อเขาสักหน่อยนะครับ เอาให้สุดนี่แหละประมาณนี้เพื่อน ถือว่าโลมมาช่วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะคิวได้ก็โอเคนะครับ นี่ buff ฟ้าจะเกิดพอดีนะครับเห็นปะก็ตาม patch ที่มันมีปรับช่วงนึงคือแบบแรกๆมันจะไม่มีเป็นเวลาขึ้นนะครับช่วง15วิเนาะ ตอนนี้มันจะมี15วินาทีขึ้นเราก็จะมีโอกาสที่จะไปเอา buff ได้แบบทันเวลานะครับโดยที่เราไม่ต้องจำนะครับไม่ต้องมานั่งท่องเลยนะ buff ฟ้า buff แดงจะเกิดทุกๆ1นาที30วินาทีนะครับ เรามีรองเท้าวิ่งเร็วลิงมันจะเดินทางเร็วมากนะครับนี่ ตอนนี้คือก็ยังห้าวได้ไม่เต็มที่นะเพราะไอเทมยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวรออีกชิ้นหนึ่ง โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวดึง creep เข้าป่านะครับ ดึง buff เข้าป่า เรามี buff แดงยังไงก็ได้เพื่อนนี่เดี๋ยวรอจังหวะก่อน รอกระต่ายนะครับ จังหวะนี้จะได้หรือเปล่าเพื่อน นี่เข้าออกไปจังหวะอู้ตาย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 อย่าเพิ่งโอ้โหติดหลัง ถือว่าพลาดนะจังหวะนี้นะครับพลาดสุดๆแต่ไม่เป็นไรทีมเรามาเทคเอาคืนได้นะครับ แต่เราเสียสอง เราเสียสองเขาก็เสียสองนะครับได้อยู่นะครับ ก็ตั้งแต่8นาทีเป็นต้นไป ถ้าเอาจริงๆก็คือเอา dark ขึ้นไปเลยครับ dark เพื่อขึ้นบ้านมันจะเร็วกว่านะครับ โอเค buff ฟ้าเกิดเนาะ เอา buff ฟ้าก่อนนะลิงจำเป็นมากๆนะครับสำหรับ buff ฟ้านะครับ เพราะว่ามันเคลื่อนที่เร็วมันใช้ mana ตลอดเวลานะครับ ไปเพื่อนลุย ไม่รู้จะคิวได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะ โอ้โหเขาได้ triple kill เลย นี่ไม่ถึงวะเพื่อนไม่ถึงไม่ถึง โอ้ยังตามไปเก็บได้นะครับนี่เดี๋ยวเราเดินหลอกล่อเขาไม่ให้ ถือว่าโอเคนะครับนี่ไง ช่วยกันเพื่อนสองคน ไม่ได้อะเพื่อนต้องถอยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเลือดไม่เพียงพอแหละพอเลือดไม่พอปั๊บเราเข้าไม่ได้ไง นาคอสด้านบนเพื่อนเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาทางนี้หรือเปล่านะครับอุ้ยสวยเลยจังหวะนี้ นี่ไงเรียบร้อยนะครับ ถือว่าดักจริงๆเขาเดินพลาดเนี่ยที่เขาตัดมาตรงกลางแบบนี้นะครับ มันจะมีโอกาสโดนดักง่ายนะครับถ้าตัดกลางมาแบบนี้นะครับ
Feel my heart, it's beating.
Oh, my body's breathing, it's just you.
ลิงค่อยไปเปลี่ยนรองเท้าตอนชิ้นสุดท้ายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้นเกมใช้รองเท้าวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการเคลื่อนที่ระหว่างแมปนะครับ นี่เห็นปะ buff ฟ้าก็จะเกิดอีกแล้ว buff ฟ้าเราหมดแล้วนะตอนนี้ ไปดูฝั่งเขาก่อนนะครับว่ามีไหมครับ เอามีด้วยครับ โอเค จะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับนะครับ โอ้ไม่ได้ว่ะเพื่อน วงแคบ วงแคบเสียเปรียบ เสียเปรียบไปตัวนั้นนะ โอ้โห โดนหอกด้วย ฝั่งเขาจะเล่นวงแคบโหดกว่าเราไง เพราะว่าเขามีนาตาย่าในการยิงนะครับ แต่ว่าเห็นไหม เราก็จะรวยสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะรวยสุด แต่ว่าจริงๆก็คือเราได้เปรียบแหละ เราได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่นะครับ ตอนนี้เขาได้แค่ป้อมนอกเราไปนะครับ แต่เราสามารถไถไปได้ถึง2ป้อมชั้นในแล้วนะครับ buff แดงให้ carry ไปได้ แต่ว่า buff ฟ้าเราจะไปต้องเอานะครับ แต่คือผมไม่รู้ไงว่าเขาดักตรงไหนนะครับ ตอนนี้นัวไฟกลางเพื่อนเราต้องหาจังหวะไปเติมนะตอนนี้ เดี๋ยวเรา ดักต้องใจเย็นๆนะจังหวะนี้รอในพุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ รอตัวสำคัญมานะครับ นี่มาแล้วมาแล้วเมดมาแล้ว เดี๋ยว ยังเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะก่อน เพราะว่าถ้าโดนมีหน้าดึงทีเดียวเนี่ยยุ่งเลยนะครับ เนี่ยเมดเห็นปะเมดจังหวะนี้เมดเขาพลาดแล้ว สวยเพื่อน อ้าวนาคอสแบบนี้ไล่ได้เลยเพื่อน แบบนี้ไล่ได้เลย โอ้ไม่ได้ นี่นาคอสนี่การป้อมกันป้อมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ยิ่งลิงโดดเข้าไปนี่คือแบบเสร็จหมดนะครับ นี่ ผมเข้าได้เลยครับประมาณนี้ เห็นปะเรียบร้อยครับ นี่ได้ป้อมนะครับตอนนี้ คุ้มแล้วตอนนี้นะ ก็ถอยก่อนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่านาคอสมันไม่สามารถสู้ลิงได้ครับ ยิ่งเป็นช่วง late game นี่คือเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ ตอนนี้คือ dark จะเกิดพอดีนะครับ โอ้ไม่น่าได้เพื่อน ต้องถอยนะครับ เข้ามาเยอะ จริงๆรอจังหวะสวยๆสักหน่อยนี่ได้ carry นี่คือจบเลยนะ เนี่ยเห็นไหมจังหวะสวยมากเพื่อนจังหวะนี้ carry เขาตายเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เฮ้ยจบได้เลยหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าว่าทีมมาสวยครับจังหวะนี้ เฮ้ยเผลอๆเนี่ยขึ้นไปจบได้เลยนะเนี่ย นาคอสมันกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนเรียบร้อยเรือนาคอสยังไงก็กันไม่ได้นะครับ จบได้เลยครับนี่ โอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำมาทางการเล่นwukong jungle เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองหยิบไปประยุกต์ในแบบของตัวเองดูนะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ป่าถือว่าโหดได้นะครับ แต่ว่าต้องรอ late game ช่วงกลางเกม late game หน่อยนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนนะวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เซตเทมก็เซตสายวิ่งเร็วก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ แล้ว late game ค่อยเปลี่ยนนะครับ